ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับต้นข้าวนะครับตอนนี้อยู่ในเกม Roblox นะครับ และอยู่ในแบบ Blox Fruits นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาฟาร์มเวล <laughs> จากสิบเวลสิบหกนะครับ ถึงเวลสองร้อยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยตัดอะไรเลยครับ เพราะว่า ขี้เกียจ <laughs> โอเคครับ ไปดูกันเลย โอเค เริ่มมาก็ตีบอสกอริลล่ากันเลยนะครับ ก็ได้ฟาร์มผมก็ได้ฟาร์มเวลมาสักหน่อยแล้วนะครับ ก็เลยถึงเวลสิบหกนะครับ ครับฟาร์มกันต่อเลยฟาร์มกันไปฟาร์มไปเรื่อยๆครับไม่รู้จะทำอะไรครับ map map Blox Fruits นะครับฟาร์มไปเรื่อยๆ หลังจากฟาร์มได้มาสักพักหนึ่งนะครับ ก็ เวลตอนนี้ก็ถึง ยี่สิบแล้วนะครับ ก็เลยสามารถตีบอสได้นะครับ <coughs> ขออภัยครับ เป็นไข้อยู่ ก็เลยสามารถตีบอสได้นะครับ ก็เลยจะรับ quest นะครับ รับ quest บอสเพื่อตีบอสนะครับ มาดูกันว่าจะตีได้หรือเปล่า โอเคครับ ตอนนี้ถึงที่ตีบอสแล้วนะครับ เราก็จะมาตีบอสกันเลย นี่นี่ นี่แน่ <coughs> นี่แน่ <coughs> เอ้ยเอ้ย ครับ ก็ตีไปเรื่อยๆครับ ตีจนกว่ามันจะตายนะครับ โอเคครับ ตอนนี้มันแก้ต่างนะครับ นี่ปิดฉากมันเลย เอาไม่ได้ ปิดฉากมันเลย <coughs> นี่แน่ <coughs> sorry ครับ เพิ่มมาสี่เวลนะครับ ซึ่งเราก็ต้องฟาร์มนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเวล สามสิบนะครับ โอเค ตัดไปตอนเวลสามสิบกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็ จุ๊บ โอเค เวลสามสิบแล้ว โอเค ตอนนี้ก็เราก็จะไปที่ เกาะต่อไปนะครับ เกาะบาร์กี้นี่เอง <coughs> นั่งเรือไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงเวถึงเกาะบาร์กี้เรียบร้อยครับ โอเค เมื่อกี้ไปรับเพื่อนมา ที่ตัดคลิปเมื่อกี้เพราะรับเพื่อนมานะครับ ก็คลิปอาจจะไม่ค่อยติดต่อกันเท่าไหร่ เพราะว่าถ่ายแบบเป็นที่ part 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 ครับ แต่เอามารวมกันหมดเฉยๆโอเคครับ อันนี้ชวนเพื่อนไปด้วยนะครับ เพื่อนชื่อว่าอัพนะครับ แล้ววันที่เขาเวลสามสิบพอดี ก็เลยได้ฟาร์มเกาะเดียวกันครับ โอเค ไปฟาร์มกันต่อเลย จะ อืม
เลยนะ
อุ้ยเขาเน็ตช้าด้วยว่ะ ถึงเวลาสู้กับเขาอุ้ยคนตีนหมี ตายซะ แหลกนะครับ เราจะมาฆ่าเขานะครับผมอยากได้ค่าหัวนะครับ ขอโทษนะเพื่อน นายแหลกเกินไป โอเคเรียบร้อยโอเคฆ่าเขาเรียบร้อยมาฟาเวลต่อ
<laughs> พอดี เอฟ เค อยู่แล้วเขามาอยู่ข้างๆครับเลย ฆ่าทิ้งไปเลยมันไส้ แถมได้ค่าหัวฟรีด้วยฮิฮิ
เรื่องแล้วนะ
ลาตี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 ลาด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  ไหนลาดได้ไหม
ก็ฉากเมื่อกี้นะครับ ผมเกือบโดนลัดครับส่วนคนนี้เขาก็มาลัดเหมือนเดิมครับอันนี้ก็มีอีกคนนึงครับ อยู่กับปาร์กี้นี่มันช่าง ชวนทนเหลือเกินเนี่ยเดี๋ยวไม่ดูอีก เหตุการณ์นะครับนี่เหตุการณ์นี้ครับ คนพาตั้งใจจะลัดแบบเต็มๆเลยครับ
แหมจะแย่งอ่ะ แย่งคืนไม่ได้หรอก
ดีนะที่ผม
เมื่อกี้มันรู้สึกเหมือนเห็นผลพาวจะแย่ง
ฆ่าได้ก่อนเนี่ยไม่งั้นไม่ผมโดนลัดแน่ๆเลย
ฮึบฮึบฮึบ
โอ้
ฮึบฮึบฮึบ
อะไรก็ไม่ครับ
เรียบร้อยหนึ่งคนครับ
เนี่ยครับเขาเขายิง skill มาเหมือนเดิม
เอ้ยอะไรเป็น
คือแบบ เครียดแล้วนะ
เว้ย
เนี่ยเขายิงใส่เพื่อนอีกอะ เอ้ไม่ใช่เพื่อนสิเมื่อกี้เขายิงใส่อะ แต่เขายิงไม่โดนไง ดูดูโดน นี่
อ่าตีนหมีรัดคืนนะครับ
โอ้ ลัด โอ้โคตรแย่เลย โอเคครับ ตัดมาตอนเวลห้าสิบนะครับแล้วก็จะมาสุ่มผลนะครับเนื่องจากว่า ตอนที่ฟาร์ม <coughs> เวลสี่สิบถึงเวลห้าสิบอะครับจอมันดำไปหมดเลย ก็เลยตัดมาตอนสุ่มผลแล้วครับผลสุ่มได้ก็คือ ผลสปินครับผมก็เลยบอกเพื่อนให้มาเอาครับ ผมก็เลยเอาไปให้เพื่อนครับ เพราะว่าเพื่อนมันยังไม่มีผลนะ ก็เลยเอาให้ไป แล้วก็กินไปแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็บอกผลกาก เออ <laughs> โอเค <coughs> ไปจนถึงเวลหกสิบเลยครับ ตอนนี้เวลผมจะถึงหกสิบแล้วนะครับโอเคเวลสิบแล้วนะครับ <coughs> แล้วตอนที่กำลังจะเอาเรือไปครับไปเกาะใหม่ครับเพื่อนบอกบอสเกิดครับ ก็เลยไปตีบอสครับ และดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
เออเอาอัพมายังเข้ามาอัพได้ตายแล้วน่ะไม่ดูเลือดตัวเองเลย แล้วจะเข้ามาทำไม เอาแล้วเราก็เน็ตหลุดเออ
คือเซ็งมากเลยครับตอนนั้นโอ้ เน็ตหลุดเลยตอนนี้วะ และพอเข้ามาครับก็รู้ว่าบอสยังไม่ตายครับเพื่อนบอกบอสยังไม่ตายยังไม่ตายก็เลยจะไปฆ่าครับ ปิดฉากเลยแล้วกัน นะครับ มาเรียบร้อยครับ อัพมาช่วยแล้วครับ สุดท้าย โอเค แต่บอสครับ แล้วก็ ตัดไปที่ เกาะ <coughs> ทะเลทรายกันเลยครับ ตอนนี้ก็ถึงเกาะทะเลทรายแล้วนะครับ ก็ฟาร์มให้กันต่อเลย ตอนรับ quest ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิปครับ เพราะว่า ลืม โอเค ไปจัดไปที่ เอ้ย ลืมบอก ตอนนี้มีเพื่อนอีกคนนึงมาครับ ชื่อว่าเฟิร์สนะครับ มามาฟาร์มเวลด้วยครับ เอารหัสลองมาฟาร์มเวลด้วยครับ เพราะว่าเฟิร์สเนี่ยพอมีรหัสหลักอยู่ ซึ่งรหัสหลักเขาก็โหด พอใช้ ก็ ไป ไปดูกัน ตอนเวลเก้าสิบกันเลยครับ ตอนนี้ก็จะเวลเก้าสิบนะครับแค่ค่าพวกนี้เสร็จครับก็ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยครับเวลเก้าสิบแล้ว เดี๋ยวแกว่าจะฟาร์มกว่า อี เอ็กซ์ พี คูณสองจะหมดนะครับ เพราะว่าขี้เกียจไป เกาะ น้ำแข็งครับ เพราะว่าเสียเวลา กับการที่ ต้องมานั่งเรือครับ เลยเอานี้ให้คุ้มเลย โอเค ไปกันเลย โอเคค่าพวกนี้เสร็จก็พอใจแล้วครับทุกคน ฮึบปุ๊บกด skill เรื่อยๆ โอเคเรียบร้อย พอใจละ ไปเกาะ น้ำแข็งกันเลยดีกว่า โอเคครับ จู่ๆก็ตอนนี้กำลังจะขับเรือไปเกาะน้ำแข็งนะครับ จู่ๆก็ ปิ๊งมาว่า เฮ้ย ซื้อคาดำดีกว่า มีเงินอยู่แสนห้าพอดี ก็เลยซื้อไปเลยครับ เพื่อจะได้อัพ โจมตีระยะไกล เอ้ยระยะใกล้ครับ โอเคครับ หลังจากนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสายหมัดแล้วนะครับ อาจจะมีผลเล็กน้อย แต่ก็ ไม่ใช่ผลมากขนาดนั้น โอเค ไป ว่าไปที่เกาะน้ำแข็งกันเลย ก็ถึงเกาะน้ำแข็งเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ไปหาเมื่อเมื่อกี้ก็ไปหาโค้ดรีสเต็ตมาครับ เพื่อจะรีเป็นผลเยอะๆครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้ผลมาเยอะแล้วก็ เอ้ย ผลเยอะๆแล้วดะอืมโจมตีระยะประชิดเยอะๆครับ โอเคครับ ตัดอีกแล้วครับ ตัดบ่อยเกินไปไหมเนี่ย เออช่างมันเถอะครับ ตัดไปตอนเวลร้อยเลยครับ ไกลโพด โอเค ไปกันเลย ตอนนี้ก็จะเวลสองร้อยและสองร้อยหนึ่งร้อยแล้ว โอเคภาคหนึ่งร้อยหนึ่ง แล้วก็ ทำ quest ต่อไป ปึ๊บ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  ก็ครับทำ quest snowman ไปเรื่อยๆ โอเคข้ามอีกแล้วตัดตัดอีกแล้วทำไมไม่ตัดรอบเดียวเลยรวดเดียวไปถึงหนึ่งร้อยห้าเลยวะ โอเคไปตอนเวลหนึ่งร้อยห้ากันเลยครับ ทน นี่ครับตอนนี้เวลก็หนึ่งร้อยหกแล้วนะครับ ก็สามารถตีบอสเยติกันแล้วครับ ตีบอสเยติกันเลย เริ่มด้วย skill Z แล้วก็เริ่มด้วย skill X แล้วก็ C แล้วก็ skill Z อีกรอบครับ โอเคครับมาตัดไปตอนบอสใกล้ตายแล้วดีกว่า อย่างว่าที่ผมกำลังตีเยตีตรงนั้นเองก็มีผลแสงบินเข้ามา แล้วก็ปิดฉาก ครับ แล้วผมก็ได้มาด้วย และคนผลแสงนั่นก็คือเพื่อนเองเพื่อนผมเห็นตีบอสเยติเลยอยากช่วย ซึ่งช่วยแรงจนเกือบตายอ่ะ โอเค ตัดอีกตัดนะครับตัดอีกแล้วอ่ะ ตัดบ่อยจังวะเออช่างมันครับตัดไปตอนเวลร้อยยี่สิบเลย อีกแค่ไม่กี่ตัวอึ๊บโอเค เวลร้อยยี่สิบแล้วไปเกาะใหม่ได้แล้ว โอเคเอาเป็นว่า <coughs> ก่อนที่ไปเกาะใหม่ เอาซื้อพวก air jump แล้วก็ออร่าก่อน ก็คือ เดินชมจันทร์ละมั้ง กับฮาคิก่อนแล้วกัน หลังจากซื้อมาแล้วก็ ไปกันเลย ตัดไปที่เกาะ มารินฟอร์ดกันเลย โอเคก่อนที่จะไปเกาะมารินฟอร์ดกันนะครับ มาสุ่มผลกันเลย ผมสุ่มผลได้อะไรได้ ช็อปนะครับ <coughs> ผลบากี้นี่แล้วผมสุ่มได้ คือชอบเหมือนกันโอ้ย ดวงตกคู่เลยครับคน โอเคโอเค ไปเกาะมารีนกันเลย เดี๋ยวผมขอเนี่ยตัดตรง ฉากมารีนฟอร์ดอาจจะตัดไปเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลย ก็เลยต้องเอาออก เยอะมาก ดังนั้น ก็ไปกันเลย นี่ครับฉากนี้ก็คือผมเดินตามเพื่อนแบบ เริ่มเห็นเพื่อนกำลังสู้คนอื่นอยู่ ผมก็เลยเข้าไปเบื่อครับ สิ่งที่เกิดขึ้น <coughs> คือ เขาตายครับ แล้วเขาก็มาเปิด วี พี ใส่ครับผมก็เลยคอมโบไปปุ๊บเขาสวนกลับมาทีเดียวเลือดสองร้อยครับ แล้วเพื่อนผมก็ตายครับ ผมสู้เขาอยู่ แล้วเขาก็ ข้ามตาย โอเคครับแค่มีแค่นี้อะไรครับมารีนนะครับ ที่มารีนฟอร์ดไม่มีอะไรเลย โอเคข้าม มาอยู่เกาะสกายเปียก็ไม่ได้ช่วยเลยครับ ไม่มีคอนเทนต์เลยครับ ก็เลยตัดไปเยอะเหมือนเดิมครับ ไม่มีฉากเด็ดๆในสกายแลนด์เลยนะครับ เอาเป็นว่า ไปตอนเวล เยอะๆกันเลย ก็ไม่จะบอกไงครับ เอาบอกเยอะๆไปเลยแล้วกัน โอเคครับ กระโดดมาไกลมากครับ เวลร้อย มาถึงเวลแล้วก็ร้อยเก้าสิบเลยครับ แล้วก็มาดูความอือของผมนะครับ คือผมคิดว่าเวลร้อยเก้าสิบอะ ต้องไปเกาะคอลอสเซียมครับ แล้วแบบ ลืมไปว่าเกาะคอลอสเซียมมันต้อง ร้อยห้าสิบก่อนครับ จบกัน เดินมาจบกันเลย จบครับ โอเค ไปเกาะที่ผมควรจะไปฟาร์มกันเลย ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกาะคุกเรียบร้อยนะครับ ดังนั้น อือหือ ขับเบาๆก็ได้พี่ โอเค ก็เกาะนี้ไม่มีอะไรแล้ว มันคลิปนี้แทบแบบ ไม่มีอะไรเลยอะ แค่ฟาร์มอย่างเดียว คือ Blox Fruits มีอะไรทำมั้ง หาของ ฟาร์มเวล เป็นภัย เอ้ยก็มีอยู่ โอเค ตัดแล้วก็ ขับเบาๆก็ได้ โอเค ไปกันเลย โอเคครับ กระโดดมาก็ไกลอยู่ครับ ตอนนี้ก็เวลสองร้อยแล้วนะครับ ก็ผมก็เลยพาเพื่อนมาปิดคลิปครับ ถึงเวลาปิดคลิปแล้วทุกคน ไป ไปดูการปิดคลิปกัน
ก็ขอ ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ จากการฟาร์มเวลหนึ่งถึงเวลสองร้อยนะครับ โอ้โห โอ้ย โอ้ย โอเคครับ เย้ จบคลิปแล้วสักทีโว้ย โอ้ย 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 กัดหน้าถ่ายทำโทรศัพท์เราค้างนะ